8 ปีแล้วให้เรียนภาษาอังกฤษ ประเทศไทย ยังไม่ค่อยไปถึงไหนเลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นผมคิดว่าเรา มาทำความเข้าใจกับ เรื่องความเจริญเติบโตของประเทศต่างๆในอาเซียนถ้าเราดูถึงอาเซียนทั้งหมดเนี่ย10 ประเทศเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยการเติบโตนี่ประมาณ 5% การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย GDP นะฮะ 5.5% ถ้าเราอันนี้เป็นตัวตั้งแล้วดูว่าประเทศไทยนี่เวลานี้อยู่ตรงไหน ประเทศไทยเราอยู่ประมาณพอพูดถึงว่าปีนี้จะเติบโตเท่าไหร่นี่ทุกคนก็บอกอ๋อว่ายังไง 1.5 1.0 ไหมก็อยู่ประมาณนี้ฮะ 1.5 1.0% ปีหน้า เราก็ฝอยได้ว่า4.5 หรือ 5% ก็พูดไปเดี๋ยวปีหน้าค่อยมา revise นะมาทบทวนอีกทีนึง ประเทศอื่นๆที่ มีเศรษฐกิจเจริญเติบโตที่มากกว่าเรา ก็เราก็คงพอเดาได้นะฮะก็มี อินโดนีเซียก็ประมาณ 5-6% กัมพูชาประมาณ 7% ลาวก็ประมาณ 7% 7% กว่านะครับมาเลเซียก็อยู่ที่ 5% เขายังแข็งแกร่งอยู่เลยฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็มาแรงกว่าเก่านะฮะก็คือประมาณสัก 6% กว่า 7% พม่ารู้สึกจะ แรงสุดเวลานี้นะฮะเกือบ 8% 7.8% ทั้ง2ปีทั้งปีนี้และปีหน้านะฮะ เวียดนามก็ประมาณ 5.6 5.8% สิงคโปร์ก็ประมาณ 4% เพราะเขาก็เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะฮะ ถ้าเรามาดู รายได้ต่อหัวอันนี้ผิดกันเยอะเลยถ้าเราดูผมจะโค้ดให้เป็น US ดอลลาร์นะ ประเทศไทยรายได้ต่อหัว GDP per capita นี่ประมาณ 6,000 เหรียญ US ก็ประมาณ 200,000 บาทต่อปีนะฮะ ถ้าเราไปดูบรูไนนี่เขาโน่น 40,000 กว่าเหรียญเยอะแยะไปหมดนะ สิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยเหลือเกินรายได้ต่อหัวประมาณ 56,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปี ประเทศที่ด้อยๆน้อยๆกว่านี้ก็เริ่มด้วยเราดู พม่า น่าจะน้อยที่สุดพม่าประมาณสัก900 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปีคนยัง จนนะครับเวียดนามเดี๋ยวก่อนลาวดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเอาของกัมพูชาก่อน ละ พม่านี่ประมาณ900 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปีกัมพูชาประมาณ 1,100 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปี ลาวประมาณ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปี ขึ้นไปถึงเวียดนามประมาณ 2,000 US ดอลลาร์ต่อปี ก็นี่ฮะประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณจะสังเกตได้ว่า เศรษฐกิจของในอาเซียนนี่มันหลากหลายเหลือเกิน ตั้งแต่ 900 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อปี per capita income ไปจนถึง 56,000 เหรียญ ประเทศไทยเรายังดีอยู่ประมาณ 6,000 เองนะฮะ โอเคแล้วอันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องอาเซียนจริงๆแล้วเนี่ย เรามีกฎบัตรหรือก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญของอาเซียน ถ้าเราดู ประชาคมอาเซียนนี่จริงๆแล้วมีอยู่3เสาหลักนะฮะมีประชาคม security หรือประชาคมความมั่นคงของอาเซียน ASC มีประชาคมสังคมวัฒนธรรม Socio Cultural ASCC แต่จริงๆแล้ว2อันนี้เราไม่ค่อยต้องไปยุ่งอะไรมาก อันนี้ภาครัฐเนี่ยจะเป็นคนทำให้เรา มีความสุขมากขึ้น ตอนนี้เราต้องไม่พูดว่าคืนความสุขให้ประชาชนไทย เราต้องพูดว่าเพิ่มความสุขให้ประชาชน นะ สิ่งที่เราควรจะ สังเกตแล้วก็ concentrate on นี่ก็คือ AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพราะทุกๆวันเราอยู่ด้วย เศรษฐกิจจะดีไม่ดีก็มันจะมีปัญหาไม่มีปัญหามันก็เราก็ต้องช่วยกันประคับประคองไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะสนใจมากที่สุดคือ AEC คนส่วนมากจะพูดถึง AEC ไม่พูดถึง AC อันอื่นเลยนะครับ ก็มีอยู่3เสาหลักก็มีทั้งมี charter มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน แต่วิธีการบังคับมันก็ต้องดูก่อนเวลาเราจะเข้าถึง AEC จริงๆ คนบางคน ยังไม่ทราบนะว่า AEC บอก AEC เนี่ยมาเมื่อไหร่ จริงๆแล้วตอนที่เขาตกลงกันเนี่ย AEC มาวัน AC คือ ASEAN Community จะมาวันที่ 1 มกราคม 2015 นะ เมื่อ2ปีที่แล้ว รัฐมนตรี ต่างประเทศของอาเซียนเดือน เมษาหรือ2ปีที่แล้ว บอกว่าโอ้เราพร้อมทุกอย่าง 1 มกราคม 2015 เดินหน้าได้เลย พออีก 4-5 เดือนต่อมารัฐมนตรีเศรษฐกิจของ อาเซียนรัฐมนตรีพาณิชย์อุตสาหกรรม บอกว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆมันมีงานเยอะเหลือเกิน จริงๆแล้วงานไม่เยอะหรอก คราวนี้เขาไปเซ็น MOU ไว้เยอะเซ็นไปเซ็นมามีตั้งเยอะไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วสิ่งที่ต้องทำคือแก้กฎหมายให้มันสอดคล้องกันแล้วก็ทำไม่ทัน เขาก็เลยบอกว่า ขอเลื่อนไปหน่อยได้ไหมแต่เพื่อกู้หน้าของรัฐมนตรีและกู้หน้าของผู้นำทั้งหลาย เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้2015เนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนนะอย่าเปลี่ยนตัวเลขนี้นะก็เลยเปลี่ยนเป็นวันที่31 ธันวาคม 2015เฮ้ยเรายังมีเวลาอีกปีกว่านิดๆ มีคนเคยถามผมบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นพอเรา เปลี่ยนเป็น AEC พอ 2015 ผมบอกไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเลยเพราะวันที่ 31 ธันวาคมเป็นวันหยุดราชการ ทุกคนจะยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแต่ว่าพอหลังจากวันที่ 1 2016 มกราคมก็ไม่มีอะไรวันที่ 2พอเปิดออกมาแล้วตอนนั้นจะมีคนงงเยอะนักธุรกิจ หลาย หลายแบบจะงงว่า กฎกติกาเป็นยังไงถ้าเราไม่เตรียมพร้อมจะเป็นยังไงคนที่ไม่เตรียมพร้อมจะลำบากคนที่เตรียมพร้อมจะสบาย นะครับ โอเค AEC นี่ก็มีจริงๆแล้วก็มีเขาเรียกว่า Blueprint พิมพ์เขียวแล้วก็มีอยู่ สี่เสาหลักนะอันที่หนึ่งเป็นตลาดฐานผลิตร่วมอันนี้พวกท่านคงได้ยินอันนี้มาเยอะแล้วนะเป็น free trade free service free flow of trade service ทั้งการลงทุน ทั้งการเคลื่อนย้ายเงินทุนที่ง่ายขึ้น ทั้งการ ที่เอาพวกบุคลากรที่เป็นวิชาชีพ ไปมาหาสู่กันได้ไปทำงานที่ไหนก็ได้ นะครับ อันที่สองนี่ จุดมุ่งหมายเขาต้องการให้มีเป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันเขาจะมีกฎหมายเรื่องการแข่งขันจะมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคห้ามมีการผูกขาดจะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตรจะมีการ ส่งเสริมในการทำสร้างสาธารณูปโภคจะมีอีคอมเมิร์ซจะมีกฎหมายเกี่ยวกับ ภาษีทั้งหลาย นะครับ อันนี้เราต้อง ดูแล้วก็ฟังไปเฉยๆว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเยอะเลยทางภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ อันที่สามเขาต้องการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมกันอันนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าอยากจะให้ไอ้แกประหว่าง รายได้ของประชาชนในประเทศต่างๆ10 ประเทศเนี่ยให้มัน แกปให้มัน เล็กลงสิ่งที่สำคัญคือถ้าเขาต้องการพัฒนาพวก SME คือบริษัทเล็กๆขนาดเล็กขนาดกลางอะไรพวกนี้นะ อันที่สี่พอเราเข้า AEC แล้วมันก็จะมีการเชื่อมโยงกับ คู่ค้าภายนอก คนภายนอกของอาเซียนนะเราต้องมองข้ามรั้วไปข้ามรั้วอาเซียนไปแล้วก็ใช้อาเซียนเนี่ยเป็นฐานไปแข่งขันกับภูมิภาคอื่น globalization แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องมีการติดต่อกับทาง คนในโลกนี้ทั่วๆไปนะอันนี้ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะ คราวนี้ผมอยากจะกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับตลาดและฐานผลิตร่วมเนี่ยมันก็มี มันก็มีอันสำคัญคือ free flow of service เรื่องการบริการ เวลานี้เนี่ย ภายในปีหน้าเนี่ย เรื่องกิจการบริการทั้งหลายแหล่ ชาวต่างชาติในอาเซียน สามารถที่จะ เข้ามาในประเทศไทยและสามารถที่จะ เป็นเจ้าของได้ถึง 70% อันนี้ถ้าฟังดูแล้วอาจจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมากแต่จริงๆผมว่ามันน่าตื่นเต้นเหลือเกินเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ในกิจการหรือธุรกิจบริการที่เราทำอยู่ คนต่างชาติในอาเซียน และคนต่างชาตินอกอาเซียน คนต่างชาตินอกอาเซียนที่มา จัดตั้งนิติบุคคล ในประ